เบิร์ด ธงไชยชวนแฟนๆสนุกพร้อมอิ่มบุญอิ่มใจไปกับคอนเสิร์ตขนนกกับดอกไม้รอบการกุศล เบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์ชวนแฟนๆมาสนุกพร้อมอิ่มบุญอิ่มใจกับคอนเสิร์ตแห่งปีขนนกกับดอกไม้ครั้งที่ 4 ตอน Dream for Love รอบการกุศลโดยมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมกับ มูลนิธิเพื่อวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันศุกร์ที่วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 ณ Impact Arena เมืองทองธานีเพื่อสมทบทุนศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและพัฒนาศูนย์การเรียนรู้และนวัตกรรมวิทยาลัยแพทยศาสตร์ พระมงกุฎเกล้าเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการรักษาให้กับผู้ป่วยยากไร้ด้อยโอกาสรวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอนและพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาแพทย์วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าสร้างบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญเพื่อสนับสนุนระบบสาธารณสุขของประเทศต่อไปเบิร์ด ธงไชยเปิดเผยว่านอกจากทุกคนจะได้มาสนุกกันในคอนเสิร์ตขนนกกับดอกไม้ตอน Dream for Love รอบการกุศลครั้งนี้แล้วยังได้ร่วมทำบุญช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งและพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ของวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าเบิร์ดขอชวนทุกคนมาสนุกพร้อมอิ่มบุญอิ่มใจและมาร่วมแชร์ love ไปด้วยกันแล้วพบกันที่ Impact Arena วันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ครับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่มูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโทร 02 354 3699 098 860 1411 หรือ Line @PMKF Foundation เวลา 8 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธงชัยแม็กอินไตย์เกิดวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2501 ชื่อเล่นเบิร์ดเป็นนักร้องและนักแสดงชาวไทยศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้อง พ.ศ. 2565 ได้รับขนานนามว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทย มีผลงานที่สร้างชื่อเสียงยาวนานมากกว่า 30 ปีในวงการบันเทิง เขาเริ่มต้นเข้าสู่วงการเพลงจากการประกวดร้องเพลงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยของสยามกลการต่อมาได้เซ็น สัญญาเป็นนักร้องในสังกัด GMM Grammy ต่อมาถูกย้ายไปอยู่ในสังกัด GMM Music ซึ่งเป็นบริษัทย่อยตามการปรับโครงสร้างธุรกิจเพลง ซึ่งประสบความสำเร็จสูงสุดของประเทศไทย มียอดจำหน่ายอยู่ในระดับแนวหน้าของทวีปเอเชียรวมมากกว่า 25 ล้านชุด มีสตูดิโออัลบั้มเดี่ยวที่มียอดจำหน่ายเกินล้านตลับมากที่สุด 7 ชุด และมีอัลบั้มพิเศษที่ยอดจำหน่ายเกินล้านตลับอีก 2 ชุด ผลงานโดดเด่น 3 ลำดับแรกของเขาได้แก่อัลบั้มบูมเมอแรง พ.ศ. 2533 เป็นศิลปินคนแรกของ GMM Grammy ที่มียอดจำหน่ายเกิน 2 ล้านตลับ ประกอบกับความสำเร็จด้านการแสดงในบทโกโบริในละคร คู่กรรม พ.ศ.
2533 เป็นละครที่มีเรตติ้งสูงที่สุดในประเทศไทย ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า เบิร์ด fever ทั้งวงการเพลงและวงการละครต่อเนื่องด้วยอัลบั้มพริกขี้หนู พ.ศ. 2534 มียอดจำหน่ายรวมมากกว่า 3.5 ล้านตลับเป็นสถิติยอดจำหน่าย สูงที่สุดของยุค 90 และต่อมาอัลบั้มชุดรับแขก พ.ศ. 2545 มียอดจำหน่ายมากกว่า 5 ล้านชุด เป็นอีกปรากฏการณ์ที่อัลบั้มมียอดจำหน่ายสูงที่สุดของประเทศไทย